อันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูว่าไอตัว10 นิ้วเนี้ยมีอะไรบ้างในอุปกรณ์ที่จะยิงตู้ 10 นิ้วมีอะไรบ้างแล้วเรามาดูอุปกรณ์ก่อนที่จะเริ่มยิงให้ดูต่อไปเนาะ อันดับแรกอุปกรณ์นะอุปกรณ์ก็จะมีอันดับแรกขั้นตอนแรกก็คือจะมีตู้มีดอก 10 นิ้ว มีดอกแหลมเปียโซ่อันนี้ดอกแหลมเปียโซ่ตัวนี้นะแล้วก็ตัว C ตัว C เราก็จะกั้นแบบนี้ไม่ให้ดอกขาดเนาะอันนี้นะตัว C อันดับแรกแล้วก็จะเป็นน็อตยิงต่างๆอันนี้น็อตยิงตะแกรงอันนี้น็อตยิงดอกแหลมอันนี้นะอันนี้เป็นน็อตสเปคคอนเนาะโอเคแล้วก็จะมีตัวนี้น้ำยาปักจีอันนี้ตะกั่วอันนี้คือที่มีอุปกรณ์ของเขานะอันสำคัญที่สุดก็คือจะเป็นตัวอะไหล่ตัวนี้ เป็นอะไหล่ตัวนี้กับตัวสเปคคอนตัวนี้ด้านหลังถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือ อะไหล่ข้างในไม่สมบูรณ์ โอเคเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูการยิงการประกอบแต่ละอันอยู่ในนี้เลยอันนี้คือเสียงกลาง10 นิ้วนะที่จะประกอบให้ดูคือเสียงกลาง10 นิ้วเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเลยเราจะมาใส่อะไหล่ ด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นตัวสเปคคอนใส่อะไหล่เข้าไปก็จะพ่วง เราจะพ่วงตัวอีกตัวหนึ่งเนาะที่จะเป็นสายที่ต้องปักจีเข้ากับหัวสเปคคอนอีกอันหนึ่งเนี่ยหัวสเปคคอนอีกอันหนึ่งเนาะ นี่เราก็ต้องดูก่อนนะว่าตอนที่เราจะปัก จีใส่หัวสเปคคอนน่ะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบ เราก็ปักจีเข้าไปเราก็ต้องเช็คก่อนนะว่ามันติดกับตัวนั้นหรือเปล่ามันแน่นหรือเปล่าเราก็ต้องเช็คก่อนที่เราจะยิงน็อตเข้า อันนี้คือปักจีเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก่อนที่เราจะยิงน็อตเข้าเราต้องเช็คด้วยว่ามันจะเนี่ยจะเช็คด้วยว่ามันจะหลุดไหม โอเคอันนี้คือไม่หลุดนะอันนี้คือเช็ค ถัดมาเราก็จะมาใส่ให้มันเป็นรูปแบบนี้ นี่ใส่เป็นรูปแบบนี้เลย ใส่รูปแบบนี้เสร็จปุ๊บนะเราก็ต้องให้เงี่ยงเห็นเงี่ยงตัวนี้ไหมเห็นเงี่ยงที่เราจะเสียบสเปคคอนตัวผู้เข้าไหมมันต้องตั้งไว้ข้างบนแบบนี้เลยนะ เนี่ยต้องตั้งไว้ข้างบนแบบนี้เลยอันนี้พอตั้งไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมายิงน็อตใส่แต่ละรูให้หมดเลยมันเบี้ยวไหมถ้ามันเบี้ยวเราก็ดันมาดันให้มันตรงพอดันตรงเสร็จเรายิงเลยเรายิงน็อตเลย เราต้องยิงตะแคงนะเราต้องยิงฝั่งอย่างนี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่ตรง โอเค ยิงให้จนครบ4รูของแต่ละอัน โอเค พอยิงเสร็จแล้วพอยิงเสร็จแล้วเราก็จะเอาตู้ลง เพื่อจะประกอบดอก อะไรด้านในก็จะเหลือเท่านี้จะมีแดง2ดำ2เอาดอกเรียงเลย ของแต่ละอันมันจะมีขั้วบวกและขั้วลบ ดูอันนี้คือจะประกอบดอก10 นิ้วจะประกอบดอก10 นิ้วนะ ดำเป็นลบแดงเป็นบวก อันนี้พอใส่แล้วเราก็จะมาปักจีอีกรอบนึงส่วนตัวดอกแหลมเราก็มีบวกก็มีลบเหมือนกันตัว C เราจะใส่ขั้วบวกนะ แล้วก็จะไปใส่แหลม โอเคพอใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาปักจีเหมือนเดิมให้มันแน่นถ้าสมมติถ้าใช้แบบนี้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็คือมันจะใช้ระยะงานไม่นานเราก็ต้องปักจีให้แน่นติดกับตัวขั้วของดอกแต่ละดอกเลย พอเราปักจีเสร็จเราก็ต้องมาเช็คว่ามันติดไหม ว่ามันสมบูรณ์แบบหรือเปล่าก่อนที่เราจะยึดน็อตเข้า แล้วก็ต้องมาดูว่ามันแห้งหรือยังมันติดกับขั้วมันหรือยังอันนี้พอเราเช็คเสร็จแล้วเราก็วางดอก ให้วางดอกให้อยู่ตรงกลางให้อยู่องศาของเขา อันนี้ก็คือวางดอกเรียบร้อยแล้วพอวางดอกเสร็จขั้นตอนต่อมาเราต้องยึดน็อตใส่กับดอก ทั้งดอกแหลมและดอกเสียงกลางถ้าเราไม่ยึดคือมัน จะหลุดออกมา โอเค พอเรายิงน็อตจนครบแล้ว เราก็ใส่ตะแกรง ตะแกรงเป็นขั้นตอนยังไม่สุดท้ายนะขั้นตอนยังไม่ได้สุดท้ายนะขั้นตอนสุดท้ายคือติดโลโก้ เราก็จะยึดให้มันแบบไม่มีลมออกนะยึดแบบนี้เลย โอเคพอยึดน็อตเสร็จเราก็จะใส่ป้ายโลโก้เป็นขั้นตอนสุดท้าย พอใส่ป้ายโลโก้เสร็จก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วตู้1ใบที่เราประกอบมาอันนี้ก็จะเป็นการประกอบตู้10นิ้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครบเซตถัดมาก็จะเป็น15นิ้วเสียงกลาง15นิ้วเสียงกลางก็เป็นนี้อุปกรณ์ที่มี ประกอบด้วยอะไหล่สายอะไหล่ของเราอันหนึ่งตัวแล้วก็หัวสเปคคอนตัวเมีย1อันปัจจัยหลักก็คือ ดอก15นิ้วเสียงกลางแล้วก็ตัวแหลมเราจะเปลี่ยนเป็นตัวแหลมจรวดแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตัว C กันกำแหลมขาดนะคะอันนี้นะแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ยิงพวกยิงดอกยิงดอกแหลมแล้วก็ยิงตะแกรงก็คือจะเป็นตัวนี้เลยมีตะกั่วมีน้ำยาปักจีโอเคตัดมาเราก็จะมาเริ่มทำเป็นตัวนี้เลยแล้วก็จะอันนี้ก็เป็นตะแกรงนะโอเคประกอบเลยจ้า ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยเราก็จะมาใส่อะไหล่ ประกอบอะไหล่ก่อนถ้าไม่มีอะไหล่ก็คือตู้ก็ไม่ดังนะ โอเคเราก็จะปักจีเราก็ต้องเช็คด้วยนะว่าเราปักจีขั้วถูกหรือเปล่า1บวก1ลบหรือเปล่า ถ้าเราต่อผิดตู้ก็ไม่ดังนะเพราะว่าแต่ละร้านบางร้านก็ต่อขั้วไม่เหมือนกันของทางร้านต่อ1บวก1ลบ ก็ต้องปักจีให้แน่น โอเคพอปักจีเสร็จแล้วก็ต้องรอให้น้ำยาปักจีมันแห้งก่อนแล้วก็ต้องมาเช็คว่ามันแน่นหรือยังถ้ามันแน่นแล้วก็เอาใส่ล็อกของเขาเหมือนเดิมพอใส่ล็อกเสร็จเราก็ต้องมาดูเงี่ยงเหมือนเดิมว่ามันอยู่ด้านบนหรือเปล่าถ้าอยู่ด้านบนแล้วก็ ประกอบเข้าไปเลยยิงน็อตให้เสร็จ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วด้านหลังก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วถัดมาเราก็จะประกอบดอกใส่เราก็จะวางดอกอันดับแรกเราก็ต้องวางดอกไว้ก่อนดอก15นิ้ววางไว้ตรงนี้ดอกเสียงกลางวางไว้ตรงนี้พอเสร็จปุ๊บเราเอาสายอะไรด้านในที่เราพ่วงเมื่อสักครู่นี้เอามาใส่ขั้วบวกและขั้วลบเราต้องสังเกตดูดีๆนะว่าเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบหรือเปล่า ก็คือถ้าสมมติถ้าให้จำง่ายๆซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวก ตัวดอกแหลมเราก็ต้องกันตัว C ด้วยนะ กันตัว C ด้วยก็ดูบวกลบให้ดีๆ ถ้าไม่มีตัวนี้ดอกก็จะขาดง่ายแล้วก็ต้องกันตัว C ตัวนี้ไว้ตัว C 2.2 ปัก G ให้แน่นเหมือนเดิม ถ้าไม่ปัก G ให้แน่นก็คือมันก็จะหลุดได้ตอนเราเปิดดอกลำโพงเปิดเครื่อง โอเคพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คก่อนนะเช็คว่าแน่นหรือยังมันเข้ากับตัวขั้วที่เราปักจีเชื่อมเข้าหรือยังถ้ามันแน่นแล้วเราก็เอามาประกอบ ใส่ล็อกของเขาเลยล็อกดอกแหลมล็อกดอก15นิ้วแล้วก็ยิงน็อต นี่ก็เป็นน็อตยิงดอกแหลม น็อตยิงดอกแหลมก็จะใช้ยาวหน่อยถ้าใช้สั้นเกินไปแล้วตอนที่จะส่งก็จะเสียหาย อันนี้ก็คือประกอบเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วดอกก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ายึดน็อตแล้วก็คือจะไม่เคลื่อนไปไหนพอเสร็จแล้วเราก็ปิดตะแกรง พอปิดตะแกรงแล้วมันก็จะลงล็อกของเขาตะแกรงก็คือใช้เครื่องตัดนะใช้เครื่องตัดไม่ได้ตัดเองนะคะใช้เครื่องตัด ก็เข้าล็อกก็ยิง พอเราจับจุดว่าเราได้องศาของน็อตแต่ละอันแล้วเราก็จะยิงง่าย ถ้าไม่ได้องศามันก็ต้องมาแก้อีกทีหลัง อันนี้คือเราได้ทรงองศาเขาแล้วเราก็ยิงแป๊บเดียว พอเสร็จแล้วเราก็จะ ติดป้ายโลโก้นากาชิแบบนี้เลยป้ายโลโก้เราเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วนะเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะคะก็จะติดป้ายเลย พอติดป้ายเสร็จแล้วก็เป็นอันสมบูรณ์แบบของตู้หนึ่งใบที่เราประกอบกันอยู่ตรงนี้